สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ได้ไหมเฟรมได้ไหมคะ กว้างไปไหมเฟรมกว้างไปไหมคะ ซ้อนต้องซ้อนไหลลูก
เราต้องซ้อนไหล
อ่ะซ้อนไหลลูกซ้อนไหล
ขยับไหมมาอยู่ตรงกลางไหม
อ่ะ
ไม่งั้นมันแปลกมันจะมองไม่เห็นมันจะริมไหม
ได้ได้ไม่มันจะตกเฟรม ได้ไหมคะ
โอเคได้ไหมคะเธอเฟรมตรงกลางได้ไหมคะ ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยไหม อ่ะ พี่ไอ้เอาก่อนเลยก็ได้
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวค่ะแนะนำตัวสักหน่อย
ม่อนธนัชชัยครับผม รับบทเป็นนาเพ็งเลยไหมครับ รับบทเป็นนาเพ็ง
ได้เลยครับ
สวัสดีครับริวครับ รับบทเป็นหมอวุฒิครับ
สวัสดีครับวินนี่ครับรับบทเป็นลาวาครับ
สวัสดีครับ สตังค์ครับผมรับบทเป็นเวฟแล้วก็เจ้าชายดาวินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนีโอไตครับรับบทเป็นตั้มครับ
สวัสดีค่ะ มินทิชาค่ะ รับบทเป็นกระแตค่ะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว EP แรกของเราเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ใช่ครับ ก็ เป็น first EP ครั้งแรกของพวกเราด้วย ใช่ครับผม <laughs> เอามีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ มีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
ดีใจที่จะได้ดูตอนแรกไปพร้อมๆกับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าน้องๆทุกคนหรือว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ตั้งใจทำงานกับเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆที่จะได้มานั่งดูแบบว่า first EP ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ยครับ
ถ้างั้นเราพูดถึงเรื่องกันสักนิดนึงก่อน
ครับ
เริ่มจากองค์ชายของเรากับน้องลาวายังไงบ้างครับ
ครับอ่ะเดี๋ยว
เป็นยังไง
เอาเรื่องย่อไหมเรื่องย่อ
ครับ
ครับผมเรื่องย่อ นี่
นี่ไม่ตบด้วย ไม่ตบด้วย
ครับก็เรื่องย่อนะครับก็เริ่มจากลาวาครับผมก็ เป็นเด็กที่ นิสัยไม่ดีสำหรับแม่แล้วกันแม่ก็เลยเนี่ยส่งไปที่เกาะครับเพื่อให้ไปดัดนิสัยกับน้าเพ้ง
ใช่
ครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเจ้าชายดาวินครับก็มีอารมณ์สุนทรีครับผมก็มาเที่ยวที่ไทยพอดี แต่ว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยที่ทำให้เขาต้องไปนอนเกยตื้นอยู่ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาครับผม
เดี๋ยวนะเราเล่นเป็นเราอ่ะ
ฮะ ผมเป็นเวฟฮะ
ไม่เขาเสนอจะเล่าไง
เรื่องย่อครับเรื่องย่อ
ครับ ให้เราพูดว่าอะไรนะ ให้พูดถึง
พูดถึง
ก็คือเรา หลังจากที่เราโดนส่งมาอยู่ที่เกาะใช่ไหมไปทำงานอยู่กับน้าเราก็วันหนึ่งเราก็มีคนคนหนึ่งเขาโดนซัดมากับคลื่นซึ่งก็คือ
โดนคลื่นซัด
โดนคลื่นซัด โดนคลื่นซัดมาเกยตื้นอยู่เราก็เห็นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยชีวิตเขาไว้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องหน้าผมอาจจะปูดข้างนึงก็ได้ รอเล่นรอเล่นครับ ครับ
แล้วเราช่วยชีวิตเขาไว้ เราเรื่องราวมันก็จะ ดำเนินต่อไปที่มีหมอเป็นคนช่วยชีวิตเขาด้วยซึ่งก็คือ คุณหมอว่าไง
ครับก็ <coughs> เรา มาช่วยชีวิตเขาต่อจากที่ลาวาเนี่ยเป็นคนพามาส่งที่โรงพยาบาลครับ
ลาวากับตั้มพามา
ใช่ลาวากับตั้มพามาส่งที่โรงพยาบาลครับแล้วเราก็ได้รับรู้ว่าเขาเนี่ยมีอาการความจำเสื่อม เป็นชั่วขณะแล้วกันครับหรือว่าชื่ออะไรนะครับ
โอ้โหตรงมาอย่างนี้
คุณจำได้นี่
Dissociative amnesia ครับ
เพื่อนผม ครับแล้วก็จะมีเส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องไปครับก็คือความรักของคุณหมอกับนายหัวครับซึ่งเป็นความรักที่ ยัง <coughs> ไงครับส่งต่อได้เลย
เหมือนส่งไม้ต่อกันไปเลยก็เป็นความรักในแนวผู้ใหญ่ที่เราอยากให้ present ความรักของ LGBTQ นะครับที่รู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ย มันถูกเป็นที่ยอมรับแล้วแต่ว่าในบางพื้นที่หรือว่าบางชุมชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะมาส่งต่อเรื่องของเราให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบ จะเป็นยังไงต่อจะได้แบบลงเอยกันดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็ ในขณะเดียวกันครับที่ผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมี นี่ยังไงครับ
สวยที่สุดในโรงพยาบาลเลยป่ะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะสวยที่สุดในเรื่องนี้แล้วกันเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงคนในเรื่องนี้ก็จะเป็นพยาบาลนะคะทำงานกับหมอวุฒิแล้วก็เหมือนกับว่าก็จะเป็นคนที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็ความสดใสให้กับเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตั้มด้วยค่ะตั้มก็จะเป็นคนที่ คอยจีบกระแตอะไรแบบนี้ก็จะเป็นคู่เราก็จะเป็นคู่ที่สร้างความสนุกสนานให้กับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
คุณก็ส่งต่อให้นิวพูดหน่อย
กำลังจะส่งต่อ
ยังไงครับตั้ม
ต้องพูดอะไรเพราะกระแตพูดหมดแล้ว จริง
ตั้มหลักๆอ่ะคือ
รอดูในเรื่อง
รอดูดีกว่า
ตั้มนี่เขาเป็นพี่ train พี่ที่มา train ให้ลาวานี่เพราะว่าลาวาก็ถูกส่งไปที่เกาะนี่
ใช่ครับเป็นนี่คือลาวาเป็นเด็กผมแล้วกันในเกาะ
ไม่ใช่เด็กเกาะแต่เป็นเด็กตั้ม
เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนสนิทกัน
ครับ
แล้วแบบนี้คือบรรยากาศในกองเป็นไงแบบมีการ
หมายถึงแดดหรือว่าอะไรฮะ
แดดก็ได้ครับก็มาถ่ายกันถึงทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เอาบรรยากาศ บอกหน่อยครับ
บอกหน่อย
ก็บรรยากาศในกองครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือด้วยพอทุกคนทำงานร่วมกันนะครับก็จะมีหลายๆซีนที่เข้าด้วยกันแล้วรู้สึกว่ามันสนุกครับแล้วก็ ยิ่งเหมือนว่าเราทำงานด้วยกันเยอะๆยิ่งถ่ายด้วยกันเยอะๆครับมันรู้สึกอบอุ่นเนาะแล้วผมว่ารู้สึกว่ามวลรวมของเรื่องเนี้ยมันได้ความอบอุ่น แล้วก็ได้ความแบบว่าความเป็นครอบครัวเนาะใช่ครับ
ใช่ผมว่าจริงๆแล้วมันดีตรงที่ว่าเราได้ไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันในทะเลแบบเยอะอะไรเงี้ยครับแบบว่าไปหลายวันแล้วก็แบบกลับมาอยู่นี่แค่วันเดียวแล้วก็ไปเจอกันอีก 3-4 วันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
พอมันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบนานมากๆ มันทำให้สนิทกันมากขึ้น แล้วด้วย
ครับ
ด้วย mood เรื่องมันเป็นแนวแบบความอบอุ่นเป็นครอบครัวอยู่แล้วมันเลยแบบเออตรงกับโจทย์แล้วยิ่งเราสนิทกันมากขึ้นมันก็เล่นออกมาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ในเรื่องนี้ดูเหมือนรวมตัวจี๊ดเหมือนกัน
จี๊ดยังไงครับ คนนะครับไม่ใช่ส้ม
เนี่ยจี๊ดอย่างเงี้ยแหละ
แต่ส้มก็น่าจะหมดตลาดอยู่นะ
ไอ้นะครับ
ส้มก็เกือบหมดตลาดไทยอยู่นะตรงเนี้ย
เดี๋ยวต้องรอดูก่อน
วินนี่วินนี่วินนี่ชอบส้ม
ครับ
เป็นยังไงในกองเพราะว่ากองน่าจะปวดอยู่พอสมควร
คือในกองทุกคน
แค่ดูแค่5คนก็
ไม่เอาจริงตั้งใจทำงานทุกคนตั้งใจทำงานทำงานหนักเลยแหละ
ใช่
จริง
ใครหนักสุด
นีโอหนักสุดเลย นีโอนี่ตัวแบกเลยพูดตรง
ยังไงล่ะนีโอ
คือถ้าไม่มีนีโอนี่คือพวกผมไม่ได้มาถึงทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่มีส้มแน่งานเนี้ย
ไม่น่าเกี่ยวกับผมนะครับ
อ่ะคือมันก็บรรยากาศโดยรวมมันก็สนุกครับ ก็ทุกpart
ครับ
ทำงานทุกคนก็ตั้งใจทำงาน แต่ว่า part ที่แบบเวลา chill เราก็ทุกคนก็คุยกัน ก็แซวกันสนุกดีครับ
ครับผม
มีทายาทพี่ม่อนไหมคะในกองนี้
ทายาทหมายถึงอะไรครับ
ความแสบ
อ๋อ ผมเบาลงแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องๆแทนแล้วฮะ
ใครแสบสุดพี่ม่อน
น่าจะเป็นนีโออยู่ดีครับ
เอาความจริงเอาความจริงบ้างแหม พูดจะเรื่องโกหก
ผมคือหมายถึงว่าสร้างสีสันให้กอง
อ่า
สนุกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ในกองนี้คุณมีสีสันขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณนีโอ
คอยหยอกคอยแย่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็แดงเลยนะครับ
ทำไมวันนี้เธอเรียบร้อยมากเลยนะ
ไอ้นะครับ
ไม่คือวันนี้แอร์หนาวครับ เพื่อนเพื่อนผมใส่เสื้อกล้ามมาด้านใน
ใช่ครับรอหนาวมากวันนี้
ยืนตรงนั้นหนาวมากไหม
ครับใช้ได้อยู่ครับ
นิดหน่อยเนาะ
อย่างแบบว่าไปถ่ายทะเล
ครับ
ภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ภาพไปถ่ายทะเลภาพก็เป็นทะเลครับ
ไม่ใช่ค่ะ สวยไหมคะ
เราเล่นเนาะสวยครับสวยครับก็
หรือจะเห็นแกเกยตื้น
อะไรนะครับ
หรือจะเห็นแกเกยตื้น
ไม่เราเห็นเยอะเลยก็เดี๋ยวรอดูภาพเรื่องนี้ได้เลยก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะรู้สึกว่าที่เราทุ่มเทกันไปเนาะคือเรื่องนี้มันอาจจะต่างจากเรื่องอื่นด้วยที่ว่าเราไปอยู่ที่นั่นมานานมากๆแล้วก็ด้วยแทบจะ 90%ของเรื่องเลยครับมันเกิดขึ้นที่ทะเลหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวรอดูภาพสวยๆ แล้วก็เนาะภาพที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ mood มันดีมากนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆ
local มากครับ
มัน real มากเพราะว่าในคือซีโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ถ่ายหรอกยังถ่ายอยู่ตรงทะเลตรงนั้นเลย
อ่า ใช่
ใช่ครับคือทุกอย่างมันจะ real มาก
แต่ว่าเชื่อมือพี่โจได้เลย
ถูกต้องครับ
เรื่องภาพเรื่องอะไรเงี้ย
ได้เห็น
แน่นอน
คือพี่โจเขาทำภาพสวยอยู่แล้วครับแล้วยิ่งแบบอยู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยด้วยการเฉดสีกันอะไร ผมว่าได้ดูในตัวอย่าง ก็รู้สึกว่าชอบแล้วครับ
ครับผม
ครับ
อย่างในเรื่องนี้แฟนๆ จะได้เห็นอะไรบ้าง นอกจากว่าภาพสวยแล้ว ได้เห็นวินนี่สตางค์หวานไหมคะอย่างเงี้ย
เราเห็นแน่นอนครับผม
ไม่เห็นหรอก
หวานกว่าในคอนเสิร์ตไหมคะ
อะไรนะครับ
หวานกว่าในคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตนี่น่าจะน้องๆหมดเลยฮะเดี๋ยวไปรอดูในเรื่องครับเดี๋ยวรอดูในเรื่อง
อันนี้หวานได้ EP นี้เลยไหมคะ
ไอ้นะครับ
จะหวานใน EP นี้เลย
เดี๋ยวรอดูพร้อมกันได้เลย
ไม่แต่ EP แรกๆ เราอาจจะมี conflict กันก่อนไม่แต่ยังไม่ได้หวาน EP แรก
ต้องรอช่วงเจ้าชายมาเกยตื้นก่อนเนาะ
มันจะค่อยๆดำเนินไป ใช่
ไม่นานหรอกเดี๋ยวเจ้าชายก็มาเกยแล้วแป๊บเดียว
ในบรรดาสามคู่
ครับ
ใครหวานสุด
วินนี่
ใครหวานสุด
วินนี่ส
วินนี่สตางค์หวานมาก
ทำไมริวยอมอ่ะ
ไม่คือเขาหวานกันมากแบบผมเห็นมาไง ก็เลยรู้เขา
วินนี่สตางค์ใช่ไหมหวาน
ใช่ใช่แต่คือเวลาเขาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเขาแบบเขินไหมใช่ไหมครับเขินไหมก็เขิน คือเวลาเขาอยู่กันสองคนนะครับเขาน่ารักของเขาครับ
ครับขอบคุณครับ
เหรอ
ครับ
ครับ
เลยเหรอคะนี่เลยเหรอคะ
ครับ ไม่จริงๆอ่ะคือแต่ละคู่ก็จะมี character ของตัวเอง เป็นแบบว่าเป็น way ความรักในแต่ละแบบ ผมว่าคนดูก็จะได้เห็นเส้นทางความรักหลาย ๆ หลาย ๆ แบบแล้วกันหลายรูปแบบครับผมคนละสีสันกัน
ให้นิยามได้ไหมคู่พี่ม่อนจะเป็นแบบไหน
คิดเลย
คือจริงๆของเราก็หวานเนาะ
หวานครับ
เพราะว่าด้วยตอนแรกเลย เราเปิดกันมาด้วยความเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะมีความหวานกว่าคู่อื่นนำหน้ามาก่อน
ครับ
อืม
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อ่า
แล้วหลังๆก็อาจจะมีคอนฟ lict ตามมา
อ่า
อะไรอย่างงี้
ครับผม
แต่ว่าคู่ของอ่ะพูดคู่ของคุณไป
ครับ
คู่ของพวกเราก็คือตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกว่าอาจจะเริ่มจากการที่
อ่ะเป็น
ไม่ชอบกันก่อน
เป็นความรักแบบต่างชั้นเนาะ
อืม
ใช่ครับ ไม่ก็ในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไง
เข้ามานิดนึง
ใช่ในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไงอ๋อแล้วก็บวกกับความจำเสื่อมเข้าไปอีกใช่ครับผมมันก็เลยซับซ้อนนิดนึงครับผม
เลยมีความมาทลายกำแพงเล็กน้อยอย่างนี้
ครับ
ครับ
แล้วคู่ของมิ้นท์นีโอล่ะ
ของเราล่ะ
คู่นีโอมินจะเป็นหนูว่าเป็นเรื่องเป็นความแตกต่างด้านไลฟ์สไตล์ละกันค่ะ เหมือนมีความฝันที่แตกต่างกัน การดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน คนหนึงมีจุดหมายอีกคนหนึงอาจจะแบบว่าสนุกกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดหมายไม่ชัดเจนก็จะเป็นตรงนั้นว่าเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยแค่ไหนเพื่อความรัก
อืม
ใช่ครับ
โหตอบสักคมเลยอะ
เออเนี่ย
พร้อมกันเลย
ถูกต้องเลยอันนี้
ครับ
ถือว่าตีโจทย์แตก
เออบอกว่าสมมติถ้าความจำเสื่อมพี่ม่อนคิดว่าตัวเองจะลืมอะไรก่อน
ผมเหรอครับ
ถ้าพี่ม่อนความจำเสื่อมพี่ม่อนคิด
ก็น่าจะลืมทุกอย่างนะครับ ถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็น่าจะจำอะไรไม่ได้เลย อะไรนะครับ
ลืมทุกอย่างเลยเหรอะคะ
ไม่ลืมริวคนเดียวพอครับ
เออ
โอ้โห
นี่แหละ อันนี้ก็ตีโจทย์แตก
มันไวครับผมนึกไม่ทัน
ครับ
แล้วริวจะจำอะไรได้ก่อนคะถ้าความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อน
เมื่อกี้ถามอะไรนะครับผมจำไม่ได้
ไม่ใช่บอกว่าถ้าความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อนเมื่อกี้พี่ม่อนบอกว่าลืมทุกอย่างยกเว้นริวแล้วถ้าริวจำได้จะจำใครจำอะไรได้ก่อน
อ๋อ
เข้มมากเพื่อน
จริง ๆ คือตอนนี้
อืม
คุณตอบว่าลืมผมคนแรกนี่เดินออกจากตรงนี้เลยแล้วกัน
ว่าจำได้ทุกอย่าง
ลืมผมคนเดียว
จำพี่ม่อนได้คนเดียวครับ คุณลองถามนี่วันนี้สตางค์มาดีกว่านี่
คู่นั้นไปก่อน
โอเคโอเค
คุณพยาบาลคะถ้าความจำเสื่อมจะลืมอะไร
ลืมนิวคนแรกเลย
โอเค
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้คำถามนางงามป่ะครับ
ลงเลยนะ
มง
อันนี้ลงถามคำถามรับมง
เขาล้อเล่นเห็นเขาพูดอยู่
ล้อเล่นค่ะหนูก็คง พยายามจะจำทุกอย่าง
ส่วนผมกินโอเมก้ามันตั้งแต่เด็ก ก็คงไม่เสื่อมแล้วกันครับ
อ่ะแล้วเราถ้าความ เราจะจำอะไรได้เป็นอย่างแรก ถ้าเพราะเมื่อกี้บอกว่ากิน
ถ้าจำอะไรไปได้เป็นอย่างแรก โอ้โห ยากจังเลยอ่ะ
ยาก
ไม่เป็นไรไม่ชิงมง
อะไรนะไม่ชิงมง
เขาลงไปแล้ว
ถ้าจำได้เป็นอย่างแรก ขอเปลี่ยนคำถามครับ
ดี
ไม่อยากจำอะไรแล้ว
ไม่อยากจำอะไรแล้ว
เปลี่ยนคนครับ
อ่ะมาคู่เรามา
คาดหวังครับคาดหวัง
คาด
คาดหวังนะ
ไม่เพราะในเรื่องสตางค์ความจำเสื่อมใช่ไหมวินนี่ถ้าความจำเสื่อม จะลืมอะไรเป็นอย่างแรก ลืมนะ ไม่ใช่จำนะ ลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ลืมอะไรเป็นอย่างแรกเหรอ
ลืมคำถามที่พี่เขาถาม
ลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ยากเหมือนกันนะคำถาม
คิดว่าเราจะลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ถ้าลองถามนะ
ลืมสติ ลืมสติ
เชื่ออะไรเชื่ออะไร
เฮ้ยโอ้จิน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 
โอ้ยยัง
ลืมสติ
อะไรนะครับ
เขาคิดมาแล้ว
แต่มีสตางค์เนี้ย
ถูกต้องครับอ่ะพูดที
ลืมสติลืมสติครับ
แต่มีอะไรนะคะ
ไม่มีอะไร
แล้วสตางค์ล่ะคะ
ครับ
จะจำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
จำอะไรเป็นอย่างแรกเหรอครับอะไรจริงทุกคนก็ทำท่ากันคิดนานว่าต้องตอบอะไรคำตอบมันก็มีอยู่แล้วครับ วินนี่สิครับ
อืม
เอ้ยเขาชงมาอย่างนี้อ่ะ
โอเค
พี่ค่อยสบายใจหน่อย
ครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงครับ วันนี้ตอนแรกแล้วมีแฟนๆมา
แฟนๆจะได้เห็นอะไรในวันนี้บ้างครับ
บอกไปดิว่าเห็นอะไร
เดี๋ยวรอ
พูดหลายรอบ
เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์เลยครับก็ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์ That Summer ผมจะเจ้าชายบนชายหาดนะครับ วันนี้ก็ on EP 1เป็นตอนแรกครับผมแล้วก็พวกเราก็มีโอกาสได้มาดูกับแฟนๆด้วยครับก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่า EP 1 นี้จะเป็นการเปิดเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าจะนำไปสู่ความสนุกแล้วก็ความอบอุ่นได้อย่าง perfect แน่นอนครับผม
เห็นมีตัวอย่างเพลงปล่อยออกมาแล้วด้วย
ครับผมอาวินนี่ฝากเพลงหน่อย
ใช่ครับก็ฝากเพลงด้วยนะครับ ก็เรากำลังจะปล่อยวันนี้ช่วงเวลากี่โมงนะเพื่อน
6 โมงครับเพลงคุณนะ
เพลงผมแต่ว่าผม
ปล่อยแล้ว
ไม่ชัวร์
ปล่อยแล้วเขาปล่อยไปแล้ว
ลองเลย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 
ปล่อยแล้ว
เฮ้ยให้ลอง
เลย
อย่าดีกว่าฝากติดตามด้วยนะครับเพลงผมนะครับเป็น
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า สายลมกับเกลียวคลื่นครับ
วันนี้แฟนๆจะได้ฟังไหมเราเพลงนี้
คือผมอะไม่ค่อยผมไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นไง แต่ว่าผมเขินเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมี
เป็น
เพลงเดี่ยวมาก่อน
ซิงเกิลแรกของวินนี่ครับ
ครับผมก็ผมทำดีที่สุดเลยก็อยากให้แฟนๆติชมกันได้ครับ
ซิงเกิลเดี่ยว
ได้ปรึกษาใครไหมคะอย่างข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเออเขาร้องมาเยอะไง
เฮ้ยเขาทำได้เขาเก่งอยู่แล้วครับ
สตังค์ฟังแล้วว่าไงบ้างคะ
ได้นะครับ
ฟังแล้ว
คอมเมนต์
ฟังจบแล้วครับออกเพลงใหม่ต่อได้เลยครับ
หมายถึงเพลงนี้ผ่านได้เลยเหรอ
อะไรนะครับ ไม่มันเพราะไงแล้วก็เราอยากฟังอยากฟังอีก
ซิงเกิลหนึ่งได้เลย
ถูกต้องอุ้ยอันนี้ in trend นะ อันนี้ไม่ได้เลย
ขอโทษนึกว่าแบบว่าเพลงนี้ผ่านได้เลย
คือจริงๆผมมี insight เลยคือผมเจอสตางค์เมื่อกี้เดินไปเข้าห้องน้ำด้วยกันนะสตางค์ก็ชมตลอดเฮ้ยเพลงวินนี่พอนะ
เพราะ
เพลงวินนี่พอจริงๆอย่างนี้เขาชม
แล้วรู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะกับ mood เรื่องรวมๆด้วย รู้สึกว่ายิ่งบวกกับซีรีส์ยิ่งรู้สึกว่ามันเนาะเข้ากันครับผม
สำหรับแฟนๆที่ถ้าวันนี้ไม่ได้มาอย่างเงี้ยสามารถดูได้ที่ไหนบ้างย้อนหลังยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับแฟนๆที่ไม่ได้มานะครับไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็สามารถดูได้นะครับทุกวันศุกร์นะครับผมเวลา2ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ครับ แล้วก็รับชมพร้อมกันนะครับทาง YouTube GMMTV Official ครับผม
นี่แน่ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่ insert ให้ insert ไหมมีนะกล้องนีโอตรงกลาง
โอ้ย
หัวใจหน่อยได้ไหมคะ
หัวใจหน่อยได้ไหมคะ
ดีมาก
เฮ้ยแต่มือข้างหลังมันได้นะเว้ย
ก็นี้ครับ
มือข้างหลังมันได้นะ ว่าบา
ขอบคุณครับ
รบกวนฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นะคะ1 2 3
อุ้ยหลับตา
ขอบคุณค่ะ
แค่
ไม่ใช่โว้ย
เอาใหม่ใหม่ให้เรียกไหม
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเรารอเขาไว้ด้วย
ฝั่งนู้นเสร็จยังอ่ะฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เอาใหม่ กล้องนี้ค่ะ กล้องนี้ ขอกล้องนี้ใหม่อีกรอบ
นะโอเค1 2 3อีกรูปหนึ่งโอเคขอบคุณค่ะ
เธอนีโอไม่ไปหรอเสร็จแล้วไปแล้ว
ไปไหนพี่ไอไม่ได้บอกอะไรเรา
นี่ไงเขาไปนู่นแล้ว ไอ้แจนไปแล้ว
ไม่เกี่ยว
เขาไปเรียกฉัน
ปอยเก็บขอกล้องนี้หน่อยค่ะอัปเดตทูเดย์ฝั่งนี้
มันคนละภาคส่วนเว้ยเราไม่รู้ เราไม่รู้ เราก็งงว่าให้เราไปไหนพี่เราไม่ได้บอกอะไร เออพี่แอมไม่ได้บอก
อ่ะพี่ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ กล้องนี้นะ200ขอยิ้ม500ไปเลย โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ไปจ้า
เสร็จแล้วใช่ไหม
แล้ว
เก็บให้แล้วนะ